Leaving you when you don't want you.
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาทำการพรีวิวสวนนะฮะว่า สวนผมเนี่ยนะฮะการปลูกนี่ดูฮะโอ้โหการปลูกทั้งสวยงามนะครับการจัดเลี้ยงที่ดูดี นะฮะแล้วดูครับโอ้โหมะเขือม่วงนี่ อันเท่าแขนนะฮะ ดูมันเทศเราโอ้โหเรายังไปเก็บเกี่ยวได้อีกหลายวันเลย นะครับว่าผมปลูกอย่างเงี้ยผมไปซื้อเมล็ดพันธุ์ดีๆจากไหนนะฮะแล้วผมทำประสบความสำเร็จตรงนี้ได้ยังไง นะครับ คือส่วนของผมเนี่ย ต้องไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะฮะเดี๋ยวผมจะกินให้ดูเลยนี่เรา เราจะไม่ตายนะครับเพราะว่าเราจะไม่มียาฆ่าแมลงนะครับเราต้องมีบ่อปลานะครับเพื่อที่จะ เอาน้ำเนี่ยมาลด พืชผักของเรานะครับถึงเที่ยงแล้วหรือเนี่ย นะฮะเราก็ นี่ฮะเราก็เลี้ยงปลานะครับแต่ผมแนะนำนะฮะ อย่าเลี้ยงปลาช่อนเด็ดขาดนะครับเพราะมันจะทำให้พืชผักสวนครัวเราเสียหายนะฮะเพราะปลาช่อนมันลุยสวนนั่นเอง มุกอย่างนี้ก็จะเล่นเนาะ โอเคนะครับเราก็จะไปดูไก่นะฮะอาหารไก่โอ้โหนี่ฮะอาหารไก่ของผม ได้คุณภาพนะฮะ ได้คุณภาพขนาดไหนนะครับ กินไข่สดให้ดูเลยละกันนะฮะ นี่ผมก็จะไป ดูที่ร้านนะครับ ของคุณบูมนะฮะว่า คุณบูมเนี่ยเขาขายของที่มี คุณภาพขนาดนี้ เขาไปเอามาจากก็มาถึงร้านของคุณบูมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปถามคุณบูมกันนะฮะว่า
ตอนนี้เราไหน
พืชผักพวกนี้นะครับมัน มีดียังไงนะฮะสวัสดีครับคุณบูม
สวัสดีครับโอ้
อ่านะครับวันนี้ผมก็มา ทำรายการเกี่ยวกับการเกษตรนะฮะว่าเนี่ยผมก็เลยพรีวิวไปว่าร้านของคุณบูมเนี่ยนะฮะมีเมล็ดพันธุ์ที่ดี มากมายแล้วก็ทั้งปุ๋ยทั้งอาหารนะครับที่ดีๆนะฮะอาหารปลานี่ฮะนี่อาหารปลาก็มีนะฮะ แล้ว
นี่แหละของดีของชุมชนเลย
แล้วแล้วมันมันมัน มันดีสำหรับคนทำสวนใหม่ไหมฮะ
สำหรับมือใหม่ผมแนะนำเลยนะ
นั่นแหละฮะนี่ครับคือเสียงการันตีจากคุณบูมนะฮะ และอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับ ของผมในในณจุดนี้นะครับก็ต้องขอบคุณครอบครัวผมด้วยนะแล้วจะไปเจอครอบครัวผมกันก็อยู่หน้าบ้านของผมแล้วนะฮะผมก็จะทำการเข้าไปเจอภรรยาของผมนะฮะ
ตอนนี้เรานะ
ซึ่งเธอนั้นก็ อยู่ในบ้านนะฮะเราก็จะเปิดเข้าไปกันนะฮะ
กูยังได้สองคู่อ่ะ ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุย กูตอง กูตอง อะไรมาเป็นอะไร
เอ่อเมื่อกี้อย่าไปสนใจนะฮะพอดีเอ่อภรรยาผมเนี่ยมี อาอาชีพเสริมพิเศษนะครับเป็นครูสอนพิเศษคณิตคิดในใจนะฮะ ก็ อย่าไปสนใจมันเลยนะครับ นะนอกจากครอบครัวแล้วนะครับเราทำไร่ทำสวนเนี่ยเราก็มีความเครียดส่วนตัวนะฮะบางทีเราก็เครียดโอ้โหอะไรมาลงมาแรงมานี่นะครับผมระบายความเครียดยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ระบายความเครียดของผมนะฮะว่าผมทำยังไงถึงระบายความเครียดออกมาได้ที่ระบายความเครียดของผมนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะฮะ นี่นะครับในหน้าผาณจุดจุดนี้นะฮะ เราก็สามารถที่จะระบายความเครียดนะครับ โดยที่เราแบบหายใจเข้าไปลึกๆนะครับตัวหายใจเข้าไปลึกๆแล้วเราก็ตะโกนออกไปว่า โอ้โหไม่โคตรแก่เลยโอ้โห มึงดักแก่กันหรือไงเนี่ยจบนะ